ในผงบุกมีสารกูกโคมานันเป็นไฟเบอร์ธรรมชาติที่ละลายน้ําได้มีปริมาณมากกว่า80%ในสารสก,กัดบุกผงมีคุณสมบัติดูดซับน้ําและพองตัวได้หลายเท่าตัวพร้อมด้วยสปปรรพคุณทางเภสัชวิทยาซึ่งมีหลักการดังนี้ 1. ช่วยควบคุมน้ําหนักโดยการรับประทานอาหารพร้อมน้ําเปล่าก่อนรับประทานอาหารกูกโคมานันจะพองตัวในกระเพาะอาหารได้หลายเท่าทําให้รู้สึกอิ่มและรับประทานอาหารได้น้อยลง ซึ่งกลูโคมานันเป็นสารที่ให้พลังงานน้อยมากเมื่อเทียบต่อปริมาตรทําให้ปริมาณพลังงานที่ได้รับต่ออาหารหนึ่งมื้อน้อยลง 2. งช่วยลดคอเลสเตอรอลจากการศึกษารในต่างประเทศเมื่อปี2008พบว่ากลูโคมานันมีส่วนช่วยในการลดปริมาณไขมันเลวหรือ LDL และลดปริมาณไตกรกลีเซอไรด์ในกระแสะเลือดช่วยลดความเสี่ยงในการเกิดโรคหัวใจขาดเลือดเฉียบพลันจากการที่ไขมันอุดตันในเส้นเลือดได้ 3. บรรเทาอาการท้องผูกจากสาเหตุการขาดไฟเบอร์และขาดน้ำได้เพราะด้วยคุณสมบัติไฟเบอร์ธรรมชาติของกูโคมนันที่อุ้มน้ำได้ดีและมวลเบาทำให้ระบบขับถ่ายทำงานได้คล่องขึ้นช่วยลดอาการท้องผูกได้ 4. ช่วยควบคุมน้ำตาลสำหรับผู้ที่ป่วยเป็นโรคเบาหวานด้วยคุณสมบัติของกูโคมนันที่พองตัวในกระเพาะทำให้รู้สึกอิ่มนานขึ้นช่วยให้การดูดซึมน,น้ำตาลเข้าสู่กระแสะเลือดทำได้ช้าลงจากงานวิจัยหลายชิ้นพบว่า การรับประทานกรุคมานันเป็นประจำจะค่อยๆช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดลงได้สารสกัดจากถั่วขาวมีสารสำคัญที่เรียกว่าสารฟาเซอโามินซึ่งมีคุณสมบัติเป็นตัวบล็อกแป้งโดยจะเข้าไปจับกับพันธะระหว่างโมเลกุลของแป้งทำให้เอนไซอะไมเลสไม่สามารถย่อยแป้งให้กลายเป็นน้ำตาลได้ส่งผลให้อาหารจำพวกแป้งที่รับประทานเข้าไปนั้นไม่ถูกย่อยไม่ถูกดูดซึมเข้าสู่ร่างกายและถูกขับออกจากร่างกายในรูปของใยอาหาร จึงช่วยสามารถลดการดูดซึมแป้งเข้าสู่ร่างกายได้นั่นเองสารสกัดจากผลส้มแขกมีคุณสมบัติลดไขมันส่วนเกินของร่างกายสามารถยับยั้งกระบวนการในการสร้างกรดไขมันและคอเลสเตอรอลรวมทั้งช่วยไม่ให้รู้สึกอยากอาหารโดยไม่มีผลต่อระบบประสาทส่วนกลางแต่อย่างใดและที่สำคัญส้มแขกมีคุณสมบัติใช้เป็นยาระบายอ่อนๆด้วยโคลีนไบคาทเทต เป็นหนึ่งในสารที่ช่วยเร่งกระบวนการเผาผลาญไขมันในร่างกายและจัดอยู่ในกลุ่มของวิตามินบรวมโดยโคลีนจะทำงานร่วมกับอินโนซิตอลในกระบวนการใช้ไขมันและคอเลสเตอรอลของร่างกายช่วยลดการสะสมตัวของคอเลสเตอรอลได้ทำให้เกิดความรู้สึกผ่อนคลายช่วยกำจัดสารพิษและยาที่ค้างในร่างกายโดยช่วยเสริมการทำงานของตับช่วยป้องกันภาวะไขมันอุดต,ตันในเส้นเลือดและป้องกันโรคหลอดเลือดหัวใจแอลคินาทีน เป็นสารที่ร่างกายสามารถสร้างขึ้นเองได้ที่ตับและไตโดยสร้างขึ้นมาจากกรดอะมิโน2ตัวคือไลซีนและเมไทอนีนมีหน้าที่หลักในการช่วยเพิ่มกระบวนการยึดไขมันไปใช้โดยการขนส่งกรดไขมันไปในศสนยนการการสร้างพลังงานของเซลล์หรือพูดง่ายๆก็คือแอลคาเนทีนช่วยให้ร่างกายเปลี่ยนกรดไขมันไปเป็นพลังงานนั่นเองแอลคานทีนจึงมีบทบาทอย่างสำคัญต่อกระบวนการสลายกรดไขมันในร่างกาย ซึ่งปกติแล้วแอลคานาตีนนั้นจะถูกเก็บไว้ตามเนื้อลายอาทิกล้ามเนื้อแขนและขาสารสกัดจากเมล็ดกาแฟาเขียวช่วยลดน้ำหนักลดความอ้วนยับยั้งการสะสมไขมันเพิ่มการเผาผลาญไขมันและต้านอนุมูลอิสระสารสกัดจากเมล็ดกาแฟาเขียวคือเมล็ดกาแฟาเขียวราบิก้าที่ไม่ผ่านการคั้วแล้วนำมาสกัดให้ได้กาแฟาชนิดที่มีคาเฟอีนน้อยและมีสารสำคัญคือคลนิกแอซิด ซึ่งมีผลวิจัยยืนยันว่าเมื่อทานเป็นประจำในปริมาณที่เหมาะสมจะสามารถลดน้ำหนักได้อย่างแน่นอนและสารสำคัญนี้ยังเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระที่มีประสิทธิภาพอีกด้วยผงโกโก้100%โกโก้100%จากประเทศเนเธอร์แลนด์ปลูกด้วยความชำนาญใส่ใจทุกขั้นตอนตั้งแต่กระบวนการเก็บเกี่ยวหมัดตากแห้งและคั่วโดยเกษตรกรผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเท่านั้นจนได้ผงโกโก้เกรดพิเศษ หอมอร่อยสีเข้มสวยชงง่ายมีคุณประโยชน์ครบถ้วนเมื่อใดก็ตามที่รู้สึกเศร้าโศกหดหูอ่อนล้าไม่จำเป็นต้องเดินเข้าป่าให้โกโก้อยู่เป็นเพื่อนคู่ใจของคุณสิสารอาหารในโกโก้หรือผงโกโก้ก็มีส่วนช่วยลดอาการเสื่องซึมและเพิ่มความกระปี้กระเป๋าได้และนี่คือ7ส่วนประกอบหลักเต็มทุกคุณค่าเพื่อสุขภาพที่ดีกว่ารวมกันเป็น เครื่องดื่มเพื่อสุขภาพ In Go Go Happiness That You Can Drink ความสุขที่คุณดื่มได้ by In v i g o Worldwide